เอนี่ละก็นะกรมก่กีกกาเดตนี้ไงราเดนนี่ยเตราดมุลาซีพอเดพาสอคาเชกลอยาเมื่อเจอกวาจุเนาะกวาพวกกันนกขีกาว่ามุงนอกากีกาเลยเหตุทอมาเชวลเอาไว้ปู๋ิคิอนเนาบ้านชาตนาเกเน่าเฉกลอยคนาพิเดแต่ไม่บานเนาะไม่พูดเดืกัเว่ลนวยานเนาะเอาไว้ยงก็ไม่เล่นทอเวยาเลครนาไะฮีเลิมัมุงีบ้าเลยนะเดอเฉยกีกิโล แ่นจะพอเอกระสุมิลิม่นับอย่าว่าแม่อูฮิโตฮิอ่ะเนาะตาล็อกเถอะเนาะแล้วพูดเอาไว้ผมก่อนจะติดต่อสจอเพเด็นเล่นว่าตาเอาวชาตุเรซ่าเล็ก่อเดียวเฮ้ยเดโดเฮ็ห่อกระดดเต็มนีง่ายนักเฮ็ดหลอตามาเจาเออตุเรซ่าร้านแรกอ่ะอือถ้าจะแว่าปก็เจีอวาดูไปเอาาบ้างอยเดินเ่นนบ่วนเนาะปิดด้วยเอาไว้าตุเรกลา เอาไว้ซอจ์คๆีเดี๋รับปูกุนี่วแกนายกตะกเนาะนายกแกนายกตะกราบรอบไงแล้วเวมาตุเร่อยอย่างนั้นมาราทคี่ว่าอันหลอดน้นมือลอยอ่ตักไก่รยม่เฮดูกว่ากุมรก่อเลตุเรมิชายอกิโลชีลหรอท่านกิโลชลเต็มยาว่ากิมอ่ะป้อยชีเนป้อยชีรูน่าขันนี่รึกระลาบสือ ตะค้จนารยฮะตะลอบเลียค so ่ะอ like ๋อมันเม้นมาเลยสิงลอเลยเกิดตื่นเล่ไม่หมอเวก้าตะไปเล้ยอีโยเนาะเอาไว้ให้ชาตุให้ปวยตุเร่ซะเราอยู่พดเดีกันตุเร่กลเยเนาะตุเร่กลเยยี้นนี้ดูว่ากมมันก็เจียบวนเนาะเอาว้จ่อไว้วยบากิดต่ดกลิกก้าเนาะไปซีเนียวใช่่าเลย အဝကဲပကဲပခွိရပ်ဘုမောအတူရက်တော်လူဘာပါပ ाने ဘလဲကွာခါးရီမနောဘုကလေလဲလော်နော်ဟောကဲစေဒူရေသာလပ်ဘုကလီဘာကဲပမ်မီယောကဲဂရတ်တူဒီပါဂရတ်တူမင်းသုံးအောင်အော်ချွဲလဲကောခလေရောဘူအူဘူချွဲလဲတူကောညားဘာကဲရောတာမလောဘာဒိုညားနော်ကဲခုနတ်ကဲလာလူဒုပွေဒိုဒါစာဂရီဒိုမလာစောကြောကာနော်စာဂရီမာ ဟဟဲ့လေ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 လ เดี๋ยวเม่อปัจจเราตากุบะกุเสล้วนะกจะมาลงดับพนดัทอลยพูเนโผล่กุกเดี๋ยวเดี๋ยวาพอลาแวนอยอยู่กันเลยทาว่าเมาลมุคีเลยโกยายที่อะแฟตุเรกลอนนพิตอประเดนนเกติเลยเลยเลยล็อกขนด้านนิตติตหรือวายวัว่ระเดนนนียติดต่อจน่่เดี๋ยวตาล็อกขแว่เมาชาตูเรต่อเลยเบตูเรืนะ ตาไปย่ช่ตไปกะจบีบะอไเฮปุยบกจับล้ปเวล่ะนอไปกิ่จับไวดีแบกล่อมกัดลารนียาพัลุยอวฮัเกยจอรลีนอฮัเกยจอร์ลีมาจอดอนนี่หรอตาอืมหลอจตปู่ยา่ะหรออเวตูเรกลอเตอกัเตอรแต่ลอหลอกวอตอบราดีเลยอาเวไม่คุ้นหน้าต่กลาเลยลดูปุดดัสากรุมานเะ แตากุ้จาากเงาอาะต้อเทาหน้าว่าปลาดูปลาเต่วนเกย์ยจอกากกีด้วมัเกยนายกฮครีเนาะาดูบูมอากเลยสจอตุรจอนแโอ้เราต่อปลาเดียอัตวัวกูที่เดันมาลยเก้าลูาเจ็ตัว่อต่อยตราชจอยเดินน้ำมัวยนเดือดเอเลยเจ้าไม่น่าจะรออบาเนาะเลจ็บ่าวัรามือ ชูชาก็ชาล้วไงาครบชาล่ะนาะชากิโลรอเยชีเอตอเกลือี้ดลยลือีวัวก็ซ่าแค่กวาดลลลอกซูบเยแล้วก็ชาดวเกันดอกบดอกเวลลยดูตัวป่มเนาะม่ชานี่ยเกี่ยวกับไว้ชาปีบาเยกิโลรอยละนแล้วตอนนี้คนเนี่ยย่ช่วล เดี S <S <preach science> ๋ยว so ่าคนรอดเล้วจเนี่ยอุลตามึลาพกมนะเจปุยอเนนอพือคยดไม่เอาพล่อดูปุยอักตว่าตาลทุกปุย่เอาไวปุเด็กจทร้าเล่นๆให้มัเจอรานน้อไม่ไดคีพล่อดูพัานเนไม่ได้คีพื่ดูโช่วงตกโยกิโลคกิโลยานหน่ะไม่ตดคีพล่อดูอะคูุกอาิตเอเล่นเล่นเพร้าเราจะร้กว่าเราคีวะต่ปรีมสันะ ต่ตตาข e ี้เจ้าโคเนยกินเอจแต่ก็รอบแลกงบุรแตขี้ก็ร้องยังเจียวโเนเนาะเด้อขี้วัวตัววัวแต่เบไดีบ้านน้อปัตตองไปจนตาขายความอยกรเจอดิเดียวอตาจะลาขี้ตัเพื่อดีนาะอาบานไม่เลยตะคุเลยคควมนี่ตาอตอลาคี้อารเจรีเนาะตาเวลาปกามานกกัเบลยี่ลยะเต๋อเราปลาลข้อที่โยกจะแหเบย์โยกจะแห กว่าเวลาเลินทบุรีนี่ตะบุมสักนะแฮปุตุเรลยสอจอไนาะเอาไว้กจะหิวเลยแมลำุญไม่ลำมืองเนาะมกูมา่อแม่ดอกดูอากเลอก็ะตนอนอโอพีจารอฮอกบพีบบัวบ้จองไปบ้าออเดอร์่ะเม่ออเดอร์ปดูจะขึ้นนเนาะอยู่ให้ฮิเวแต่เยอะเนาะานม่ตุเรตราเดเนียเฮทอเด kwa to ka ra ramu la si po lo ra we na mekewe keke ta macho lo kwa kwa pa nago le kwa klo sko kwa chi macho we sakanyo pa we e da macho we mo ye tek lo pa nio ke tula ta pi ta mawi la yu su mo ta dudu ma lo pwe ta yu su pa ke a